เฮ้ยเพื่อน ได้ข่าวว่านายอะ ไปกำจัดสคิบิดี้มาเพื่อน
ใช่แล้ว นายมีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่าฮะ
ฉันไม่มีปัญหาอะไรกับนายหรอกเพื่อน ฉันก็แค่อยากจะบอกให้รู้ ว่าฉันก็สามารถกำจัดพวกสคิบิดี้ได้
เนี่ยไงสกิบิดี้ที่ว่า
นี่ไงเพื่อนเห็นมะแป๊บเดียวเพียงแค่แป๊บเดียวฉันก็สามารถกำจัดมันได้แล้วเห็นปะไม่เห็นยากเลย
งั้นฉันฝากนายกำจัดพวกที่อยู่ตรงด้านนั้นด้วยแล้วกันนะ
เฮ้ยเพื่อน นายคิดว่าฉันมีเวลาว่างเหรอเอ้ยกว่าจะไต่ตึกได้แต่ละครั้งมันก็ยากเหลือเกินเพื่อนเอ้ยแต่ไม่ต้องกลัวแล้วนะเพื่อนเพราะว่าฉันน่ะเก่งที่สุดในเมืองนี้ อ้าวลุงยังไม่ตุยเหรอลุง กล้าดียังไงถึงมาเรียกฉันว่าลุงเหรอฉันจะทำการสิงร่างนายให้ดู ลุงทำไรลุง สิงร่าง ไหนตรงไหนมีรูอ้อเจอรูแล้วเฮ้ยลุงลุงจะทำอะไรอะลุงอ่ะอ่ะลุงลุงลุง ลุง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 อ่ะอ่ะโอ้ยแย่แย่แล้ว ทำไมอยู่ดีๆท้องของฉันถึงได้เป็นแบบนี้ฮ่าฮ่าฮ่า พ่อจ๋า เฮ้ย ใครพ่อนาย พ่อจ๋าพ่อจำหนูไม่ได้เหรอพ่อคลอดหนูมาไงอะ ฉันไม่ใช่พ่อนายนี่แน่ เฮ้ย มาหลอกฉันได้ยังไงไปไหนล่ะ เพื่อนระวังนะมันมีสคิบิดี้จับท้อง พระอยู่ไหนอะ
นายพูดว่าอะไรนะ
ฉันบอกว่ามันมีสคิบิดี้ที่จับให้เราท้องได้
ไหนอะ
อะอะนั่นไงมันอยู่ตรงนั้นสคิบิดี้อะอะอะท้องจงท้องจงท้องท้องปัง แย่แล้วเพื่อน
เฮ้ยทำไมท้องของฉันถึงเป็นแบบนี้
แย่แล้วเพื่อน Oh my.